คลิปนี้นะครับเราก็จะพามาดูนะครับในส่วนของ เอฟเฟกต์ สกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับสกินแรกเป็นสกินใหม่ของมีน่านะครับสกินนี้เป็นสกิน Water Pass นะครับมี เอฟเฟกต์ skill นะครับสกินนี้นะฮะนี่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับอันนี้เป็นการโจมตีปกติแล้วก็ passive นะครับดูนะ จะเป็นนกนะครับเป็นนกนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่1ครับนี่ฮะ นี่ครับสกิล1เอฟเฟกต์ออกแนวโทนสีส้มน้ำตาลนะครับ นี่นะครับสกิล2ฮะ ชึบ ดึงมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกต์ skill Ultimate นะครับดูนะ นี่ครับ Ultimate นะครับจะเป็นนกนะครับบินรอบตัว แล้วก็ดึงเป้าหมายเข้าหาตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือสกินใหม่ของมีน่านะครับประมาณนี้เลยฮะสกินต่อมานะครับเป็นของอัลเลนนะครับสกินนี้เป็นสกิน Water Pass เหมือนกันนะครับเป็นธีมเดียวกับมีน่านะครับ อยู่ระดับ Limited ส้มนะฮะมี เอฟเฟกต์ skill นะครับ นี่นะอัลเลน กว่าจะมีสกินนะครับ นานแล้วอัลเลนนะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การโจมตีปกติครับ นี่ฮะการโจมตีปกติเอฟเฟกต์จะเป็น ดาบสีส้มนะครับเอฟเฟกต์สีส้มนะส้มเหลืองนะครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเสือนะครับเป็นเสือนะอัลเลนนะ มีหน้าเป็นนกอัลเลนเป็นเสือ นี่ครับสกิลหนึ่ง ชึบ ปึ๊บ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  นี่ฮะ อันนี้2 stack นะครับ อันนี้3 stack ชึบ เนี่ย4 stack ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล2ครับเนี่ยจะเป็นหัวเสือนะครับปุ๊บแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะ ชึบ slow เป้าหมายนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับนี่ครับ ultimate นี่นะฮะประมาณนี้นะครับของอเลนนะครับส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม rov นะครับ Hero Skin แรกก็รับได้ที่เพจแอดมินต้นที่พิเศษนะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับเนี่ย ชึบ ฟันครับ ชึบประมาณนี้เลย แล้วก็วิดีโอเปิดตัวของ Valor Pass นะครับนี่ฮะมีหน้าเคาะประตูเข้าไปนะครับ เจอยายกับเด็กนะครับ ก็ไม่อยากทำอะไรนะครับ แต่ว่าอันเลนนะครับ เข้าใจผิดนะครับว่ามีหน้านะฮะจะมาสังหาร เด็กแล้วก็คนแก่นะครับ ก็เข้ามาปกป้องนะครับ แล้วก็สู้กันครับ นี่ นี่ครับปุ๊บดันเข้าไป ฟันนะครับสู้กัน นี่ครับ เลนก็บอกให้ยายนะครับกับเด็กหนีไปนะฮะ มีนาก็อยากประลองฝีมือครับ บุกเสือกับนกนะฮะ ก็จบเท่านี้นะครับ สกินต่อมานะครับเป็นของ i f n e t นะครับ สกินนี้เป็นสกินที่ไม่มี Effect Skill นะครับ อยู่ระดับ Limited สีเขียวนะครับ แต่ว่าโมเดลมันเท่เลยนะ ดูดีนะครับ แปลกใหม่นะฮะโมเดลอะ ดูฮะ แคนดี้ เราลุ้นว่าทางเซิร์ฟเขาจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับของ i f n e t ต่อมานะครับก็เป็นของ a t a นะครับ อันนี้ก็อยู่ระดับ Limited สีเขียวเหมือนกันนะครับ เนี่ย
别叫我阿塔。
อัตตาอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาว่าจะแจกฟรีนะสกินเนี้ย นี่ครับแจกฟรี อัตตาไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ต่อมาก็เป็นของซีเนียลนะครับเนี่ยซีเนียลนี่นะครับ อันนี้ก็อยู่ระดับ Limited สีเขียวเหมือนกันนะครับเนี่ยด้านหน้าด้านหลังนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นของโตโร่นะครับ อันนี้ก็เป็นสกินที่มี Effect Skill นะครับ ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับ แต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับ สกินนี้ก็คือจะเข้าลูกแก้วทองนะ สามารถแลกได้นะครับ เมื่อเราสุ่มได้ผลึกกาลเวลานะครับ เนี่ยดูครับการโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับ เวลาที่เรานะครับเก็บ passive ได้นะครับ จะมีออร่าชมพูรอบตัวนะครับ ขึ้นมาที่ตัวของโตโร่นะ เห็นไหมครับ เสียดายนะครับแบบ ไม่มีท่าวะครับ มาทั้งทีไม่มีท่าวะครับโตโร่ การโจมตีปกติ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีสกินนะครับ ไม่เหมือนอย่างวีโร่นะ วีโร่คือ 7-8 ปีแบบไม่มีสกินมา7 ปีแล้วอะ ต้องรอแบบทำการ rework โมเดลใหม่นะครับ เพราะติดลิขสิทธิ์นะครับ เขาก็เลยแบบไม่สร้างสกินนะ โอ้สกิล2ชัดเลยนะ นี่ครับสกิล2นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับสกิล2นะฮะ คือเอฟเฟกต์มันชัดมากนะครับสกิล2อะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิล ultimate นะครับ ดูนะ ultimate ตั้มตั้ม ปั๊มนี่ฮะ <laughs> สวยนะครับเอฟเฟกต์ ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดูสกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ